หมอบด้วย
มอมแมมเลยเพราะว่าฝนตก อ้าว เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำ เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำสระผมเอาโอ้ย ต้องยกด้วยนะคะรถ
ไม่ อันตอนแรกมากรถก็สภาพดีอยู่ครับทีนี้มาเจอทางแบบนี้ครับผม อันรถใครก็ว่า แข็งแกร่งก็ลองดูได้เลยครับผมภายในระยะ3 เดือนนี้เจอหน้าฝนอย่างนี้ครับผม
แล้วทางดูแบบเนาะ
ตอนนี้ผมแท็กซี่ผมน่าจะบิดเบี้ยวแล้วนะครับผม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ชีวิตผมลั่นทดอีหลีเลยครับ
เขาไม่ได้เป็นเราเขาไม่รู้หรอก
โอ้ประตูเปิดคุณประตู
โอ้ โอ้ยเนาะ ถ้ามีคนสวนทางมาทำยังไงจะไม่ตีเขาเลยโบ
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยกูตายเลย
ไข่ส้มถึงนะไข่ส้มอาเจียนอารีบกระส้มมันก่อนเอ้ย เฮ้ยกูเอ้ยกู
ชีวิตควานน้อย บน คนอะไรขี้บนแท้ เนอะ บนสุดทางเลยนะกว่าจะถึงบ้านนะคะ
เอาไปให้พูดที่ไหนเอา
โอ้โอ้
จะเบิ้งรถข่อยวะ
เบิ่งทาง
รถข่อยนั่นกระจกหัก ครับดีๆกระจกหักนี่
กระจกฝั่งนู้นฝั่งคนขับหักนะ
บอกกับมันเบิ้งมัน
บอกกระเด้งกลับคืน
ให้เบิ้งก่อน
หาหลักฐาน
เบิ้งซื้อผ้ามาได้ซักกัน
เราต้องซักดอกเสื้อผ้าเจ้า
นี่กระจก นี่
กระจกหัก
กระจกสองข้างมันหักนี่เบิ้งเอานั่น
แล้วพ่อบอกว่าจะขับรถแล้วจะส่องกระจกยังไง
นี่ อันนี้ เพราะมองนี่ มันเป็นแบบว่าอันทรานส์ฟอร์เมอร์แบบว่าทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับมันจะ
โทษไอ้ ชิ้นส่วนเหรอ
ครับทรานส์ฟอร์เมอร์เขาแยกล่างนะครับแล้วกระจกนี่เบิ้งครับรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ครับผมแล้ว
ไม่ต้องหมุน
ห้ามเปียกน้ำยกขึ้นยากครับผมเดี๋ยว
ห้ามเปียกน้ำไม่เปียกยังไงฝนตกเนาะ
เอามาให้เบิ้งอันนี้อีกมาเบิ้งอันนี้อีก
เอา
ของแท้ ตัวหมุนเล็กได้ดิจังสิ นี่ ครับผม ครับไปก็ อันนี้ข้างหน้าหลุดโอ้ย เบิ้งนั่น หลุดหอดป้ายทะเบียนหลุด โบเน่ได้ครับ
แล้วรุดอยู่ไหนไม่รู้ด้วย
เก็บไปแล้วคนเขาเก็บออกให้
คนก็เก็บเอาให้
เบิ้งเบาะนั่นเอาเบิ้งเอา เบิ้งเอานั่นระบบ automatic ครับผม แอร์ฮอนครับพี่น้องพัดลมฮอนครับ นี่ เบิ้งเดี๋ยวเบิ้งประตู ผมมีตัวดึงครับผมมีตัวดึงครับนี่ดึงเสียบป้าบ ไปเลยครับ สร้างกับยุเขาเรามองแม่ลูกคนนี้กับสายมึนเฮ้ยกินสำใดกับบ่อนี่ อ๋อบอกก่อนกินสำใดกับบ่อิ่ม อีจนขี้แตกจนท้องยึงหมดกับบ่อิ่ม กลับไปบ้าน ช้างไอโอเล่ก็ตกมัน
โอเล่
ยากก็จะไม่ได้หาทีนี้เว้ยเขาก็ยากพี่น้องเอ้ยมือใดดอกสิออกเสียงออกประเสงออกประเสงใส่หมาใส่ควาน แล้วทางเด้อพี่น้องเอ้ยทาง ผมไม่อยากว่าดอก เปิดพัดลมก่อนพี่น้องเอ้ยฮอน
<laughs> อันนี้แค่เริ่มต้นนะคะ
อันนั้นลูกพี่ผมด้วยนั่น
จัมโบ้
ครับ
จัมโบ้นำทางไปเลย
เขาสิไปขึ้นรถเครื่องอันลาดยางครับ
จัมโบ้เขาแข็งแรงนะออกกำลังกายทุกวันเลย โอ้นำทางไปแล้ว
ขึ้นบ่นี่ขึ้นรถบ่นี่
ขึ้นไหมดูโมงแล้วไม่ใช่เขาจะขึ้นบ่
มาขึ้นรถขึ้นรถ มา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 ขึ้นรถมาแม่ไปถ่าย ขึ้นรถ เออประตูเดี๋ยวเอา
ประตูก็ต้องระบบยกวะเนาะ <laughs> คนก็ห่างแล้วรถก็ยังสิห่างอยู่เนาะอ้าวจัมโบ้ขึ้น นี่กระโดดขึ้นไปแล
อ้าว้
ว
นั่งลงนั่งลง
รู้ด้วยนะให้นั่งลง
หมอบเลย
มอมแมมเลย
หมอบหมอบหมอบด้วย
มอมแมมเลยเพราะว่าฝนตก อ้าว เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำ เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำสระผมเอาโอ้ย ต้องยกด้วยนะคะรถ
ไม่ อันตอนแรกมากรถเกิดสภาพดีอยู่ครับทีนี้มาเจอทางแบบนี้ครับผม คันรถใครก็ว่า แข็งแกร่งก็ลองดูได้เลยครับผมภายในระยะ3 เดือนนี้เจอหน้าฝนอย่างนี้ครับผม
<laughs> แล้วทางดูแบบเนาะ
ตอนนี้ผมแท็กซี่ผมน่าจะบิดเบี้ยวแล้วนะครับผม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ชีวิตผมลั่นทดอีหลีเลยครับ
เขาไม่ได้เป็นเราเขาไม่รู้หรอก <laughs>
โอ้ประตูเปิด
โอ้
ประตู
โอ้ยเนาะ ถ้ามีคนสวนทางมาทำยังไงจะไม่ตีเขาเลยโบ
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยกูตายเลย ดูทางน้ำท่วมโอ้ เจ้า
นี่เลยประมาณพุทธตรงนี้เลย
โอ้ย แล้วมาเมื่อคืนนะมาเมื่อคืนแบบว่าถ้ารถติดตรงนั้นนะตัวใครตัวมันเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ
กลางป่าเนาะ
ว่าตรงไหนที่ทำให้พ่อน้อยน้ำตาแตกเลย
กลางป่า เมื่อวานขึ้นฮอตเลยครับ ขึ้นฮอตอีเมลพออีเมลเลยครับ เบิ้งคุณอ่ะ
นั่งบนสุดทางเลยนะคะ
คุณอ่ะคุณอ่ะ
บนพระครูประกรรมนะคะ
คุณอ่ะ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 
ได้เฮ็ดบ่ละนั่น ได้เฮ็ดบ่ยาย โอ้ได้อยู่
ใช้เราเห็ด
ไอ้อู มันวายแล้วบ่
ฮะ บ้านตาดบ้านตาดไหน มาตาตุ้ยนะมึงเจ้าไปเก็บสะพุดบ่ หลายดิ
โอ้
บ้านตาตุ้ยครับหลาย
ไป
คนไปหลาย จะอยู่บ้านไหน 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 กระสังพุ่นนะ กระ ตำบล กระบวนตำบลกระสังไหม
โอ้
เปา อันนี้พวกไก่เด้มื้อนั้นอัน มันนกเขียนไหม อันบงโรงงานอ้อยไหมมาห้องนี่ดิปอว่ะ คนเป็นพันพุ่นนะ คนเป็นพันเลยนะ ป้าพี่น้องคนเป็นพันเลย
มาหาเห็ด
บ้านป้าสูบ้านป้าสูบ้านตาตุ้ยครับผมไปแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้
เห็ดขม ไป โอ้น้ำกระจายเปรียด
อันเส้นทางบางเส้นอย่างนี้ครับห้ามหยุดนะครับ
<laughs> หยุดติดเลยเหรอ
ครับหยุดก็รถติดเรียบร้อยครับผม มันลื่นครับ แต่อย่างนี้ดีหน่อยเพราะว่ามันมีแบบเศษ กิ่งยูคาครับมันจะได้เป็นแบบ ช่วยให้ล้อ
ไม่ลื่นเนาะ
ขยับได้ง่ายกว่าเดิมครับ เดี๋ยวคอยดูข้างหน้าครับผม
เดี๋ยวจะถึงทางวิบากแล้วนะคะตอนนี้
ลำบากครับ
<laughs> วิบากของแท้เลย
วิบากกรรมครับผม
<laughs> เมื่อไรจะถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะจะซื้อที่ใหญ่ๆไว้ให้นี่ที่ใหญ่ๆแบบนี้นี่ ลานกว้างๆแบบนี้ไว้ให้งามโชควิ่งเล่น เราก็ทำกระท่อมน้อยๆนอนอยู่กับช้าง งวดหน้าขอรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ มาซาเล้งก็ค่อย นี่หน่อยเนาะ ถ้ามามอไซค์นี่โอ้มีล้ม
นี่เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
ตั้งแต่นี่ไปเลยนะคะทาง
เริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มเอาแล้วเริ่มเอาแล้ว รถผมจนว่ารถดีๆจนมามันดังงอนแงดงอนแงดครับผม
ดูนะคะทาง
ก็ว่ามันบ่ได้ดีทั้งรถเขาคนอื่นหรอกรถผมมันนั่นรถมือแปดเนาะมือเก่าเนาะมือ10มือ 12เนาะ
โอ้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 
โอ้อยากห้องเด้ห้องนี้พี่น้องเอ้ย คันปิดเลยย่างกลับบ้านเลยครับ
ห้ามติดนะถ้าติดนี่คนเขาสัญจรไม่ได้เลยนะ
เอ๊ะมื้อนั้นผมจอดทิมไว้กลางทางเนาะ ไปบ่ได้เนาะ
โอ้ นี่นะคะทาง ไปแล้วคุณพ่อ ไปได้โบ เบิ่งทาง ดูนะคะ อู้ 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 ไปได้เสย <laughs> ไปได้เสยมื้อนี้ เดี๋ยวคุณแม่เดินเลาะก่อนนะคะ เพราะว่า ลื่น ดูนะคะ โอ้โห ถลายไปฝั่งนู้นเลย โอ้ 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 คนเด้อสิติดบัดนี้ สภาพทางก็จะวิบากแบบนี้เลยนะคะ ไป <laughs> จัมโบ้สงสัยจะตื่นเต้นน่าดูนะจัมโบ้นะ <laughs> จัมโบ้บอกคือทรายหางจังที
นี่ดีเด้นี่
วันนี้ดีเนาะ ไม่
เมื่อคืนนี่ โอ้ย มึงจะห้อยผมกูหมดออก
โอ้ ถ้าเจอเมื่อคืนนี้แบบเป็นลมเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับงามโชคบักหลา Family ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ